อ่าซ่อมเรียบร้อยครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิเอาไปส่งเจ้าของมันครับบัดนี้ แล้วก็สิไปทดสอบ เกี่ยวให้เพิ่น เบิ่งนำเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ อำเภอบ้านม่วงครับ ไปทดลองเกี่ยวข้าวนาปังของเจ้าของรถเพิ่นนะครับ เขานาปังครับ แต่ละพ่อใหญ่คือบ่มาเบิ่งล่ะเราย่านตัดบ่ขาดนะ <laughs> เฟืองลงกลางร่องเนาะมันจังอัดอันนี้เนาะพอเนาะ อัดง่ายเนาะ พอพ่อใหญ่ถือใจละตัดขาดแล้ว <laughs>
มันคือตะกี้แต่ว่าตะกี้มันไหลตะกี้
เอามีข้างหน้าบ่อยู่หั่นน่ะ
นี่
โอ้เขางามขนาดเนาะพอ สิได้หลายสอบอยู่ ครับใส่เกี่ยวดันของอูประสิทธิโชคการช่างครับ ขี้ตมเลิกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันกระแทกนี่นี่ ครับมาทดสอบให้ เจ้าของรถมันครับวันนี้ครับ และแล้วก็ยังเหลือยังเหลือช่วงล่าง ช่วงล่างนี่ต้องเช็คใหม่หมด ยังมัน มีขอนบ่ ฮะ บ่ข้างหน้า เกียร์เกียร์มันสิหลุดมันมันเก่าเนาะ ครับซ่อมแล้วก็เอามาทดสอบให้ครับพี่น้องครับ รถ ดี ซี หกสิบครับรถรุ่นนี้ก็ สิบกว่าปีครับพี่น้องครับ ก็แทบสิหมดสภาพการใช้งานไปแล้วครับ สำหรับรถ คันนี้นะครับ แต่เจ้าของเพิ่นซื้อมานะครับก็ จำเป็นต้อง เฮ็ดให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับ รถเก่านะครับพี่น้องครับ ก็สภาพนี่ก็ ถือว่า เอ่ออยากหนักอยู่ครับ ต้องต้องไปช้าๆนะครับ อันนี้เกี่ยวดันในไส้ของอูประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้องครับสั่งเพิ่นมา ให้เพิ่นเฮ็ดให้พิเศษนะครับ สำหรับ ดี ซี หกสิบนะครับ เขานี่หนาดีครับพี่น้องครับหนางามดีครับ นี่ครับเขา ที่ว่าหนาสวยงามครับเขา หน้าเนี่ยก็อยากลมจักหน่อยครับมีหม่องลมหม่องแข็งนะครับ เจ้าของรถเพิ่นกะมือใหม่นะครับบ่เคยมีรถเกี่ยวมาจักเทื่อนะครับ บัดเทื่อเนี่ยนะครับก็ซื้อมาแล้วก็เกี่ยวบ่ได้นะครับก็เลยให้ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เอาไปซ่อมให้นะครับ ซ่อมแล้วแล้วก็เอามาทดสอบเกี่ยวเข้าอีหลีให้เพิ่นเบิ่งเลยนะครับ ถือว่าผ่านครับพี่น้องครับ กับเขาหนาๆนะครับ เขาหนาๆงามๆนะครับเขาหน้าปังนะครับ เขาหนาๆแบบนี้นะครับก็ยังบ่แข็งนะครับพี่น้องครับ สำหรับรถเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำนะ ไปด้านบ่